ฝาแฝดคู่ที่2แห่งราชวงศ์จักรี พระราชธิดาผู้เป็นแก้วตาดวงใจของรัชกาลที่5นะครับ หนังสือราชสกุลวงศ์พิมพ์ในปีพุทธศักราช 2467 ให้รายละเอียดพระนามของพระราชโอรสและก็พระราชธิดา ในรัชกาลที่ 5 ในลำดับที่ 50 และก็ 51 เป็นพระราชธิดาฝาแฝด มีพระชนนีชื่อเจ้าจอมารดาพร้อม ประสูติเมื่อปีพุทธศักราช 2428 แต่ระบุไว้อย่างเศร้าๆว่าเฉพาะพระองค์ที่2ที่สิ้นพระชนม์ไปก่อน มีพระชันษาไม่ถึง2ปี พระราชธิดาฝาแฝดนะครับ เป็นที่สนิทเสน่หาในสมเด็จพระบรมชนกนาถยิ่งนัก และก็เป็นที่ตื่นเต้นยินดีของชาวราชสำนักด้วยเช่นกัน เพราะว่าเป็นพระราชธิดาฝาแฝดคู่ที่2ในพระราชวงศ์จักรี คู่แรกนั้นเป็นพระราชธิดาในรัชกาลที่1 แต่ก็ได้สิ้นพระชนม์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์มาก ยังไม่ทันได้รับพระราชทานพระนาม ดังนั้นคู่ที่2จึงเป็นคู่บุญคู่บารมี ที่สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงภูมิพระทัยเป็นอย่างมาก พระราชธิดาฝาแฝดได้รับพระนามคล้องจองกันว่าพระองค์เจ้าประภาพันพิไล และก็พระองค์เจ้าประภัยพันพิราช ตามประวัติกล่าวว่าทั้งสองพระองค์มีพระสิริโฉมงดงาม และก็ละไม้คล้ายคลึงซึ่งกันและกัน เป็นที่โสมนัสยินดีของรัชกาลที่5 ทรงพระเมตตาเชยชมมิได้ขาด โปรดให้ติดสอยห้อยตามพระองค์ไปในที่ต่างๆ รวมถึงเสด็จประพาสหัวเมืองตั้งแต่พระชันษาได้3เดือน จนก่อนหน้าจะสิ้นพระชนม์เพียงแค่7วัน ก็มิเคยได้ขาดสักครั้งเดียว จนกระทั่งมานะครับวันที่ 17 พฤศจิกายน ในปีพุทธศักราช 2429 องค์น้อยก็คือพระองค์เจ้าประภัยพันพิราช ก็มีอันประชวรสิ้นพระชนม์ลง โดยไม่มีใครคาดคิด เป็นที่อาลัยเศร้าโศกของพระบรมชนกนาถอีกครั้ง ต่อมาจึงโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระศพสู่พระเมรุบรรพต ณ วัดราชบพิตร โดยโปรดให้จารึกคำอาลัยเป็นโครงสีสุภาพที่อนุสาวรีย์ ณ ที่นั้นเป็นอนุสรณ์แห่งความทุกขเวทนาของพระราชบิดาและก็พระมารดาอยู่เบื้องหลัง